สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูแนน และคุณครูท่านอื่นนะคะ ก่อนอื่นเรายังไม่รู้จักคุณครูท่านอื่นใช่ไหมคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณครูกันก่อนดีกว่านะคะ เริ่ม
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูโบนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูหญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูแนนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูไอซ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูอ้อนนะคะ
ค่ะ เราได้รู้จักคุณครูทุกคนครบแล้วนะคะ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปรับชมนิทานเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่า
เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย สนุกกันไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ณ กลางป่าแห่งหนึ่ง มีเจ้าสิงโตขี้โมโหอยู่ตัวหนึ่ง ใครเห็นก็ต่างพากันกลัว อกสั่นขวัญหาย
ถ้าข้าไม่มีความสุข พวกเจ้าก็อย่าคิดที่จะมีความสุขเลย
สัตว์ต่างๆก็ได้พากันวิ่งหนีเจ้าสิงโต วันหนึ่งเจ้าแกะผ่านมา เริงร่าไม่เกรงกลัวใคร สิงโตเห็นแล้วขัดใจท่าทางบึ้งตึงใส่
เจ้ามีความสุขมากนักหรือไง เดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าไม่มีความสุข
ข้าไปทำอะไรให้เจ้า ข้าก็อยู่ของข้าเฉยๆ
ข้าไม่สนหรอก เจ้ามาทำให้ข้าหงุดหงิด ทำอวดดี มีความสุขให้ข้าเห็น ข้าไม่ชอบ
วันต่อมากระต่ายน้อยกระโดดเริงร่าไม่เกรงกลัวใคร สิงโตเห็นแล้วขัดใจ แผดเสียงคำรามใส่ กระทืบเท้าไล่
เจ้ากระต่าย เจ้าไปวิ่งเล่นไกลๆข้าเลยนะ ข้าไม่ชอบ
สัตว์ป่าพากันรวมตัว ใจเต้นระรัวกลัวหนักหนา
วันก่อนข้าโดนเจ้าสิงโตโมโหใส่อีกแล้ว
เมื่อเช้าข้าไปวิ่งเล่นก็โดนเจ้าสิงโตโมโหใส่ข้ากระทืบเท้าใส่ข้าด้วย
เรามาหาวิธีที่จะทำให้เจ้าสิงโตอารมณ์ดีและมีความสุขกันดีไหม
ก็ดีนะ แต่ว่าเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เอาอย่างนี้ไหม พวกเราไปขอโทษเจ้าสิงโตกันเถอะ
ตกลง
ก็ดีนะ
ไปกันเถอะ
สัตว์ป่าก็ได้พากันไปหาเจ้าสิงโต
สวัสดีจ้า เจ้าสิงโต วันนี้พวกข้ามาหา
พวกข้าน่ะ คุยกันแล้วว่าจะมาขอโทษเจ้า
พวกข้าขอโทษ วันก่อนที่ทำให้เจ้าหงุดหงิด
ให้อภัยข้าด้วยเถิด
เจ้าอย่าโกรธพวกข้าเลย
แล้วสิงโตก็ได้ให้อภัยพวกสัตว์เหล่านั้น สัตว์ป่าก็ได้ชวนสิงโตทำกิจกรรมร่วมกัน
พวกข้าจะพาเจ้าไปร้องเพลง เผื่อเจ้าจะได้อารมณ์ดีขึ้น ก็ได้ ไปสิ
พวกสัตว์ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ชมนิทานไปแล้ว สนุกกันไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ งั้นวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ